สวัสดีเพื่อนๆ ตัวนี้มันเสียครับผม ตัวนี้มันอยู่อย่างนี้ครับผม ลมมันไม่ออก ตัวนี้ลมมันไม่ยอมออก เปิดแล้วลมไม่มา ไม่รู้มันเสียตรงไหนมันตันทางในหรือเปล่า ก็เลยย้ายมาใส่ตัวนี้เพื่อนๆ เราก็เลยย้ายมาใส่ตัวนี้ ผมเองก็เซ่อไปซะนาน กะว่าจะไปซื้อตัวนี้มาใส่ ไปเห็นตามร้านช่างแล้วเขาต่อตรงนี้ได้ ผมก็เลยมาทำดู ก็ปิดเปิดลมธรรมดาเพื่อน ก็ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วเพื่อนๆ ตัวนี้มันเสีย ลมมันไม่ออก ไม่รู้มันเสียตรงไหน ผมก็ว่าจะไปร้านช่าง ผมไปเห็นร้านที่เขาซ่อมรถเขาต่อตรงตัวนี้ ผมก็เลยมาต่อตัวนี้ ใช้อย่างนี้ใช้ได้เพื่อน ใช้ได้แล้ว เราก็เซอร์ไปซะตั้งนาน ไม่ได้ใช้ไปตั้งนาน กะจะไปซื้อไอ้ตัวนี้อยู่ ผลที่สุดทำอย่างนี้ได้แล้วเพื่อนๆไม่ต้องซื้อแล้ว ไม่ต้องเสียตังค์ ตัวนี้มันก็มีที่ปล่อยลมตรงนี้ได้ ตัวนี้คือตัวปล่อยลมเพื่อนๆ อันนี้เราก็ปิดเปิดลมตรงนี้ แล้วก็มาต่อตรงตัวนี้ ตัวนี้เราไม่ใช้ละ ไม่เอาละ ตัวนี้มันเสีย ผมสตาร์ทลมเข้าไว้ลืมปล่อยทิ้งไอ้ตัวนั้นเลยเสียเลย มันจะเป็นสาเหตุเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เกี่ยวกับปั๊มลมใส่ได้แล้วเพื่อนๆ ตอนแรกก็จะไปเปลี่ยน ข้อต่อตรงตัวนั้นได้ผมก็เลยมาทำต่อตรงใช้ได้ โอเคอยู่ ผมเอาไว้เป่ามอเตอร์ เนี่ยมอเตอร์พวกนี้ผมต้องเป่าเรื่อยเนี่ย ฝุ่นละอองมันเข้าไปจับทำให้มอเตอร์ไหม้ เนี่ยมอเตอร์พวกนี้ฝุ่นละอองมันเข้าไป ผมต้องใช้เรื่อย เนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็ไหม้ไปแล้วเนี่ย ไปพันทีก็ตั้ง 5-6 พันเนี่ย เราต้องเอามาไว้เป่าฝุ่นละอองด้วย เราทำงานอย่างเนี้ยมาฝุ่นละอองมันเข้าไปเกาะเพื่อนๆสวัสดีนะครับเพื่อนๆขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้บ้างนะครับเพื่อนๆ ทำความสะอาดน้องหมูนะครับ ครับมีราวแล้วแค่นี้แล้วครับผม นี่กำลังจะร้ายเลยเนี่ยกำลังจะดื้อ ส่วนที่เหลือครับผม เหลือแล้วก็เลี้ยงไว้ ติดราวไปเรื่อยๆ ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้บ้างนะครับ ไม่มีใครกดให้เลย ขอขอบคุณนะครับ